น่าจะจัดดีเบตเรื่องข้าว แต่ว่าสัปดาห์นี้ครับก่อนที่จะไปเรื่องข้าวซึ่งเป็น สอง จี คือ จี ทู จี เนี่ยนะครับเรื่องร้อนประจำสัปดาห์คือเรื่อง สามG ครับจะกลับมาคุยกันเรื่อง สามG กับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชจาก ที ดี อาร์ ไอ กันอีกหนึ่งรอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับการประมูล สามG อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์วันก่อนมานั่งคุยกัน แล้วก็ถือชาร์ตให้ท่านผู้ชมดูบอกว่างานวิจัยจากเศรษฐศาสตร์จุฬาเนี่ยบอกมันควรจะประมูลที่ หกพันสี่ร้อย
ครับ
แต่ว่ากสทชเองบอกว่า สี่พันห้าร้อย เพราะว่าความน่าจะเป็นมันน่าอยู่ที่สัก หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาสัก สี่พันห้าร้อย แล้วเดี๋ยวเอกชนจะไล่ราคาขึ้นไปเองจาก สี่พันห้าร้อย พอแข่งกันเยอะๆจะใกล้เข้าไปที่ หกพันสี่ร้อย เพราะว่าถ้าตั้งสูงไปเดี๋ยวไม่มีคนประมูล แต่ปรากฏว่าผลการประมูลออกมาเป็น สี่พันห้าร้อย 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 เต็มไปหมดเลย มีอยู่ไม่กี่สล็อตที่ประมูลสูงขึ้นไปสักทีสองทีเท่านั้น ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นประมูลกันไปประมูลกันมากลายเป็น สี่พันห้าร้อย เกือบหมดฮะ
ก็เป็นเพราะกฎกติกาของกสทชเองมีปัญหานะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราไปดูวิเคราะห์รายละเอียดนะครับซึ่งวันนี้อยากจะขอพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จัก
ฮะ
เศรษฐศาสตร์ ในด้านของการชันสูตร
กลับ
Forensic Economics นะครับ
กลับ
ไปดูการประมูลกันว่าการประมูลที่ผ่านมามีจุดอะไรที่ชวนให้คิดมีจุดอะไรที่ชวนให้สงสัยนะครับว่าการประมูล
กลับ
สามG ทำไมเกิดเหตุการณ์พิสดารเกิดขึ้นมาได้นะครับ
กลับ
ผมเองก็ไปนั่งแกะข้อมูลที่ประกาศออกมานะครับว่าประมูลแต่ละรอบเป็นอย่างไรก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับอธิบาย
อ้าวใช้ชาร์ตครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนนะครับว่าการประมูลตามแบบที่กสทช.ออกแบบมานะครับจะเป็นอย่างไร
ครับ
ขอกล้องช่วยซูมด้วยนะครับ
อ่าอันนี้นะครับชาร์ตนี้มาแล้วครับเอาเอาหนึ่งก่อนฮะหนึ่ง
การประมูลของ สามG ของกสทช.นะครับเปรียบง่ายๆนะครับเปรียบก็คือเตรียมขันไว้เก้าขัน
กลับ
ที่เรียกว่าเป็นสล็อตนะครับเอาขันเก้าขันแล้วให้แต่ละรายนะครับโอเปอเรเตอร์สามรายที่เข้าร่วมการแข่งขันนี่นะครับเอาเช็คเซ็นชื่อตัวเองมาหยอดเข้าไปในขัน
กลับ
เปรียบเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆคืออย่างนี้แต่เขาทำกันทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอ ไอ เอส ก็เอาอาจจะเอา เซ็นเช็คตัวเองนะครับมาลงขันที่หนึ่ง
กลับ
ขันที่สองขันที่สามขัน A ขัน B ขัน C เนี่ยนะครับส่วน ดี แท็ก ก็อาจจะมาลงขันที่ D กับ E นะครับแล้ว True Move อาจจะไปลงซ้ำกับ ดี แท็ก บ้างก็ไปลง ขัน E ขัน F ขัน G
ฮะ
ส่วนขัน H กับขัน I ก็อาจจะว่างอยู่
คือทั้งหมดเนี้ยสมมุติ
สมมุติครับนี่ตัวอย่างสมมุติ
ว่ามันถ้าสมมุติว่าเป็นไปโดยอิสระเป็นไปโดยธรรมชาติอาจจะทำแบบนี้
อาจจะทำแบบนี้กันอาจจะไปเดินชนกันได้นะครับ
กลับ
สิ่งที่กสทช.ตั้งกติกาไว้ก็คือให้เขียนเงินลงขัน
กลับ
เงินครั้งแรกก็คือราคาตั้งต้นอยู่ที่
กลับ
สี่พันห้าร้อย ล้านบาท
กลับ
นะครับเช็คแต่ละใบต้องเท่านั้น
ฮะ
ถ้าจะขึ้นราคาต่อไปก็บวกเข้าไปทีละสองร้อยยี่สิบห้าล้านเพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น
กลับ
เป็นสี่ร้อย สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านอะไรต่างๆบวกขึ้นไปทีเรื่อยๆนะครับ
กลับ
เจ้าไหนนะครับโอเปอเรเตอร์เจ้าไหนเขียนเช็คลงในขันทั้งสามใบรวมแล้วได้เงินเยอะที่สุด
ฮะ
เจ้านั้นมีสิทธิ์ไปเลือกย่านความถี่
ครับ
หรือคราวที่แล้วที่เปรียบเทียบเป็นที่ดิน
ฮะ
แปลงไหนแปลงไหนก่อน
ครับ
นะครับโดยที่ เช็คจะมาจากขันไหนไม่ได้สำคัญ
ฮะ
ขอให้มีเงินในมีเงินมีเช็คอยู่ในขันเป็นวงเงินมูลค่าสูงสุด
ครับ
นะครับรายนั้นจะได้เลือกก่อนนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าอย่างภาพที่เห็นนี่นะครับ
ฮะ
เอ ไอ เอส เขียนเช็ครอบแรกนะครับเขียนเช็คลงในขัน A ขัน B ขัน C สี่ร้อยห้าสิบโทษครับ สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าสี่พันห้าสี่พันห้าฮะ
นะครับ ดี แท็ก ต่างๆ True Move เหมือนกันเพราะรอบแรกทุกคนก็ต้องเริ่มจากน้อยที่สุดก่อน
ครับ ครับ
ก็คือ สี่พันห้าร้อย ก่อนนะครับทีนี้บังเอิญว่าบางบางช่องนะครับก็คืออย่างช่อง C มีทั้ง เอ ไอ เอส กับ ดี แท็ก ลงอยู่สมมุติว่าจะเอกันชนกัน
ครับ
ก็มีวิธีสองวิธีนะครับหนึ่งสู้ราคากัน
ฮะ
ว่าใครอยากจะได้ขัน C นะครับใส่เงินเข้าไปในขัน C เอ ไอ เอส หรือ ดี แท็ก ก็อาจจะต้องเขียนเช็คเพิ่ม
ครับ
เข้าไปอีกสองร้อย ยี่สิบห้าล้านนะครับก็เป็น สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้าน
ครับ
นะครับ นั่นเป็นวิธีหนึ่งแต่วิธีนี้ยังไม่ใช่วิธีที่ดีเพราะว่ามันยังมีขันที่ว่างอยู่
ฮะ
แล้วขันใบไหนขัน B ขัน C ขัน D ทุกขันมีค่าเหมือนกันหมด
ครับ
ที่สำคัญก็คือเช็คที่เขียนในขันว่ามีเงินเท่าไหร่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีกว่าก็คือ
ฮะ
ดี แท็ก หรือ เอ เอส รายใดรายหนึ่งอาจจะย้ายหนี
ฮะ
เช่นผมสมมุติว่า ดี แท็ก ย้ายหนีมานะครับมาอยู่ที่ขัน H ซึ่งเป็นขันที่ว่างอยู่
ครับ ฮะ
นะครับ กรณีของขัน E ซึ่งสมมุติว่า ดี แท็ก กับ True Move ไปจ้าเอกันก็เช่นเดียวกันรายใดรายหนึ่งอาจจะย้ายหลบกันแล้วอาจจะย้ายหลบไปเช่น
ฮะ
True Move ย้ายหลบไป ซึ่งตอนแรกคิดว่ามีขันว่างอยู่สองขันคือขัน H กับขัน
ครับ
I พอรอบที่สองก็จะไปลง H หรือ I เผอิญ True Move อาจจะไปลงขัน H เหมือนกัน
ครับ
ก็ไปจ้าเอกับ ดี แท็ก อีก
ฮะ
นะครับก็ปรากฏว่าที่เหลือเนี่ยนะครับ หนึ่ง หนึ่งขันนี่มีเช็คหนึ่งใบ
ฮะ
ของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าหมดแล้วยกเว้นขัน H ขันเดียว
ครับ
นะครับก็แปลว่าอาจจะต้องมีรอบที่สาม
ฮะ
ถ้าแต่แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าได้ครองขันอยู่แล้วโดยปกติแล้วจะไม่มีใครที่จะไปเพิ่มราคา
ครับ
ไปเพิ่มยอดเงินในเช็คในขันนะครับเพราะได้อยู่แล้วนะครับ ขัน H นี่เป็นขันที่เผอิญอาจจะมีชนกันรอบต่อไปก็ต้องมีใครสักคนหลบ
ครับ
สมมุตินะครับว่า True Move หลบมาอยู่ขัน I ตอนนี้ก็จะได้หมดนะครับ เอ ไอ เอส ได้อยู่ เอ บี ซี ดีแท็ก
ฮะ
ได้ D E แล้วก็ H
ครับ
True Move ได้ F G H
ฮะ
ถ้าอย่างนี้การประมูลก็จะจบเลยเพราะว่าแต่ละรายได้คลื่นไปครบแล้ว
ครับ ฮะ
ไม่เกินสามขันนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ละคนก็มีความสุขกันหมดแล้วนะครับ
อืม
แต่วิธีอย่างนี้ยังตัดสินไม่ได้ว่าใครจะเป็นคนได้เลือกก่อน
ฮะ
ถ้าสามรายนะครับไม่มีใครคิดว่าคลื่นย่านไหนสำคัญ ก็เป่ายิงฉุบกันอะไรกันก็ไปเลือกขันกันโทษครับไปเลือกคลื่นความถี่ย่านที่ดีที่สุดที่ตัวเองคิดว่าดีแต่ถ้าสามรายยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นจริง
ครับ อืม ครับ
เอ ไอ เอส เป็นรายที่เห็นว่า อยากจะได้คลื่นอยากจะได้เลือกคลื่นก่อน ทั้งสองราย
ฮะ
เอ เอส ก็อาจจะต้องเติมเงินลงในขันบางขันเช่น
ครับ
เติมเงินนะครับลงใน
อาฉีกครับ
ลงในขันขัน A
ครับ
เติมลงไป
นะฮะ
สองร้อยยี่สิบห้าล้าน
ครับ
ทุกรายนะครับ ดี แท็ก กับ True Move จะมีเงินในขันเท่ากัน
ครับ
นะครับคือ สี่พันห้าร้อย คูณสาม เอ ไอ เอส ก็จะมีเหมือนกันบวกเข้าไปอีกสองร้อยยี่สิบห้าล้าน
ฮะ
โดยลักษณะแบบนี้รอบนี้นะครับการประมูลจบสิ้น เอ ไอ เอส ชนะเป็นที่หนึ่ง
ฮะ
ก็ไปเลือกย่านความถี่ก่อน
ครับ
อันนี้ก็คือสมมุติแล้วตอนนี้เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับแต่การประมูลที่เกิดขึ้นจริงอาจจะยาวกว่านี้นิดนึงนี่ผม
กับ เหตุการณ์ประมูลที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์สรุปให้ฟังหน่อย
เหตุการณ์ประมูลที่เกิดขึ้นจริงก็คือมีการสู้กันนะครับในบางคลื่นมีขันอยู่หกขันที่ว่างอยู่เลย
ครับ ฮะ
ย่านความถี่หกสล็อตนี้ว่างนะครับไม่มีคนมาแข่งขันกันมีอยู่เพียงรายเดียว
ครับ
ก็ได้กันไปแต่มีสองย่านที่มีการแข่งกัน แล้วสองย่านนี้ทำให้ราคามันกระโดดจาก สี่พันห้าร้อย ขึ้นไป สี่พันเก้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีย่านหนึ่งคือย่าน
ครับ
A นี่แหละครับเป็นย่านที่
ฮะ
เอ ไอ เอส ได้ไปนะครับแล้วมี
ครับ
เอ ไอ เอส อยู่รายเดียวแต่ก็เกิดเหตุประหลาดก็คือจู่ๆ
ฮะ
เอ ไอ เอส ทั้งๆที่ชนะอยู่แล้วก็เติมเงินลงไปในในขันไปได้อีก
ครับ
ซึ่งผมก็งงก็นั่งเกาหัวอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าอ่ะ เอ ไอ เอส ลงย่าน A อยู่
ไม่มีคนแข่งเลย
ไม่มีคนแข่ง เอ ไอ เอส ก็รู้อยู่ว่าไม่มีคนแข่ง
ถูกต้องครับ
แล้วก็เติมเงินไปในการที่ไม่มีคนแข่ง
ครับซึ่งการเติมเงินเป็นผลเสียหายต่อ เอ ไอ เอส เองนะครับเพราะว่าต้องจ่ายนะครับเงินนี้ไม่ใช่อยู่ๆเติมไปเฉยๆ
แล้วมันอธิบายความว่ายังไงในเมื่อไม่มีคนแข่งไม่มีคนประมูลด้วย สี่พันห้าร้อย แต่ว่าไปเติมเงินลงมาอีก
ก่อนจะตอบตรงนั้นนะครับขอยกความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งในการประมูลก็คือกรณีที่มีการซ้ำกันอย่างนี้นะครับเช่นเอ
ครับ เชิญฮะ ครับ
ไอ เอส ไปชนกับ ดี แท็ก หรือว่า True Move ไปชนกับ ดี แท็ก นี่นะครับ แทนที่แต่ละรายจะหลบซึ่งกันและกัน
ครับ
มาเหมือนกับที่รูปที่ผมวาดให้เห็นนี้นะครับซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่แล้วสำหรับผู้ประกอบการ
ครับ
คือ save สตังค์มากที่สุด
ฮะ
จ่ายน้อยที่สุดแต่
หลบกันให้หมด
หลบกันให้หมด
แล้ว สี่พันห้าร้อย ให้หมด
ครับก็จะได้เหมือนกับภาพนี้
กลับ
ซึ่งอันนี้ก็แสดงว่าวิธีการประมูลนั้นแย่มากๆอย่างที่เคยวิพากษ์วิจารณ์แล้ว
ฮะ ว่าวิธีการที่ออกแบบมาเนี่ยมีปัญหา
มีปัญหาเพราะว่าทำให้เกิด สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ได้หมดเลย
ฮะ
แต่กรณีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในการประมูล
กลับ
นะครับการประมูลพิสดารกว่า
ฮะ
กว่าภาพที่เราคาดการณ์
น่าตื่นเต้นมันไม่ สี่พันห้าร้อย หมดแต่มันมีคนที่แหลมมาอยู่คนเดียวคือ เอไอเอส
เอ ไอเอส ซึ่งมีแหลมมาสองลักษณะนะครับ
ครับ
ลักษณะแรกก็คือ เอ ไอ เอส จ่ายเข้าไปในสล็อต A นะครับใช้เงินเข้าไปมากเกินความจำเป็นทั้งๆที่ไม่มีคนแข่งอย่างที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเมื่อชนกับรายอื่น
ครับ ฮะ
แทนที่ทั้งสามรายจะหลบซึ่งกันและกัน
กลับ
ไม่หลบนะครับ
ฮะ
เอาเงินสู้กัน
ฮะ
ซึ่งเป็นวิธีที่แปลกมากเพราะสู้กันนี่คือการเจ็บตัวนะครับ
ครับ กลับ
แทนที่แต่ละคนจะประหยัดเงินกัน
คือถ้าหลบไปก็ สี่พันห้าร้อย เท่ากันหมด
เท่ากันหมด
ผลการประมูลจะออกมาว่าไม่มีใครยอมจ่ายแพงกว่า สี่พันห้าร้อย เลย
แล้วออกมาจะดูน่าเกลียดมาก
ครับ
น่าเกลียดเหมือนกับที่เราเคยไปดักคอไว้
ฮะ
ว่าการประมูลแบบที่เก้าอี้ดนตรีสามตัวและมีคนสามคนกรณีนี้ก็คือมีเก้าอี้เก้าตัวแล้วก็มี
ฮะ
มีแตกเป็นใบอนุญาตย่อยเก้าใบ
กับ
แล้วแต่ละรายส่งได้สามก็เหมือนกับเก้าคนมาเล่นเก้าอี้
สามสามเก้าแบ่งกันลงตัวเป๊ะ
เป๊ะเลย
ฮะ
สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกอบการคือสูตรนี้
กับ
ใครจะอยากจะได้ตรงนี้เติมเข้าไปอีกสลึงเดียว
ฮะ
ก็ชนะเลย
แต่สลึงเดียวยังไม่ยอมเติมเลยฮะ
สลึงเดียวปกติจะไม่ยอมเติมกัน
ฮะแต่มีคนประหลาดยอมเติม
แต่ ยอมเติมแล้วไม่ใช่ยอมเติมหนเดียวด้วย
ครับ
ไม่หลบลายอื่นแล้วอยู่ๆลายของตัวเองที่ว่างๆอยู่ไม่มีคนมาแข่งก็เติมเงินใส่เข้าไป
เอาทีนี้กลับมาช่อง A เอ ไอ เอส เติมไป สี่พันห้าร้อย เสร็จไม่มีคนแข่งอาจารย์บอกเติมไปอีกหนึ่งทีไม่พอเติมสองที
ไม่ได้เติมสองทีครับ
เติมยังไงฮะ
ไป มีเติมมีเติมเงินในที่ว่างอยู่ทีเดียว
ครับ
ตัวเองอยู่รายเดียวก็ไปเติมเงิน
ฮะ
ส่วนอีกสองอีกสองช่องนะครับอีกสองสล็อตเนี่ยที่ตัวเลขมันขึ้นไปถึง
ครับ
สี่พันเก้าร้อย กว่า
ครับ
มันเกิดจากการที่มีการสู้กัน
ครับ
ทั้งทั้งที่ไม่มีความจำเป็นต้องสู้
เพราะไปย่านอื่นก็ได้ไปช่องอื่นก็ได้
เพราะว่า ช่องแต่ละช่องเหมือนกันหมด
ครับ
ไม่ไม่ได้แปลว่ามีช่อง F ช่อง E แล้ว ฮวงจุ้ยในขั้นนี้จะดีกว่ากัน
ครับ
ขั้นนี้เป็นเพียงการรวมเงิน
นะฮะ
รวมมูลค่าเงินในเช็คที่หย่อนลงไปในขันของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้า
ครับ
ว่าเงินใครเยอะกว่ายังไม่ใช่การมาบอกว่าใครจะได้ขึ้นความถี่ที่ความถี่กี่เมกะเฮิรตซ์กี่กิกะเฮิรตซ์ไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
เป็นเรื่องประหลาดใจมากว่ามาสู้กันทำไมนะครับ
ทีนี้มันมีสองคำถามคือหนึ่งในเมื่อไม่มีคนแข่งด้วยแล้วไปเติมเงินทำไมคำถามที่สองคือในเมื่อหลบได้แล้วไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วไปเติมเงินทำไมนักเศรษฐศาสตร์อธิบายยังไงฮะ
ผมคิดว่าอธิบาย ยากพอสมควรนะครับ
ครับ
คือเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่สมมุติว่าหรือเชื่อว่าผู้ประกอบการอย่างน้อยพวกที่เข้ามาประมูลคลื่นความถี่เนี่ยฉลาดฉลาดกันทั้งนั้น
ครับ
คิดเป็นเหตุเป็นผลหาวิธีประหยัดที่สุดให้ได้ของที่ตัวเองต้องการโดยจ่ายน้อยที่สุดนะครับแต่ปรากฏการณ์แบบนี้ถ้าจะตีความตีความได้สองในนะครับหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับ
เอ ไอ เอส ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
ฮะ
คนที่เข้าไปประมูล นะครับ สิ่งที่ทำสิ่งที่ กดประมูลเข้าไปหรือว่าเขียนเช็คเข้าไปอย่างที่ผมเปรียบเทียบนี้นะครับไม่เป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นของตัวเองเลยไม่เป็นประโยชน์กับบริษัทเลยเพราะว่าใช้เงินมากเกินไป
ครับ ฮะ
นะครับซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้นะครับคำแนะนำก็คือคนที่ถือหุ้น เอ ไอ เอส อยู่ควรจะขายหุ้นให้หมด
ฮะ
เพราะว่าผู้บริหารทำท่าจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
ครับ
ไปทำให้บริษัทเสียเงินเสียทอง
ฮะ
หรือควรจะไปฟ้อง ชดเชยกับผู้บริหารซะ
ฮะ
ว่าทำให้บริษัทเสียหายนะครับ
ทีนี้อาจารย์ เอ ไอ เอส เป็นบริษัทใหญ่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ผู้ถือหุ้นมากมายนักบริหารก็เก่งๆทั้งนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่ามันเป็นไปได้เลยฮะที่ผู้บริหารจะไม่ฉลาด พอที่จะไปทำอย่างนี้
ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อข้อสันนิษฐานข้อนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าผู้บริหาร เอ ไอ เอส เท่าที่ผมเคยได้ยินกิตติศัพท์มานะครับ ก็เป็นคนที่มีความสามารถทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
คงไม่ไปทำอะไรพลาดแบบขอขอโทษนะครับเซ่อซ่าๆขนาดนี้
อ่าฮะ
นะครับผมก็จึงไม่ค่อยให้น้ำหนักกับข้อสันนิษฐานข้อนี้
ครับ
ก็เลยพยายามคิดว่ามีข้อสันนิษฐานอื่นหรือเปล่านะครับ
ครับถ้าถ้า
ข้อ
เอ ไอเอสไม่ได้ซุ่มซ่าม
ครับ ครับ
ข้อสันนิษฐานที่สองคืออะไรฮะ
อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า ทั้งหมดนะครับ อาจจะต้องการให้การประมูลออกมาดูดี
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราสวมวิญญาณกสทชสวมวิญญาณโอเปอเรเตอร์นะครับ แล้วก็ผมสวมวิญญาณนักวิชาการเป็นประจำอยู่แล้วเราก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสูตรการประมูลของกสทชเป็นสูตรที่แย่มาก
ครับ
อาจจะทำให้เกิด สี่พันห้าร้อยทั้งหมดเลยก็ได้ซึ่งเห็นแล้วว่าเป็นวิธีที่มีปัญหา
ฮะ อาจารย์ถ้ามันเกิดทะลึ่งออก สี่พันห้าร้อย ทั้งเก้าช่องเนี่ย สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ไล่ไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
มันก็จะน่าเกลียดกว่าที่เป็นอยู่ครับที่เป็นอยู่นี้ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ครับ
พวกเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันสังคมก็ประณามก็บอกว่านี่ฮั้วกันแน่
ครับ
นี่ขนาดขึ้นมาบ้างนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราใส่ เราสวมวิญญาณว่ากสทชอยากจะเห็นอะไรกสทชย่อมอยากจะเห็นการประมูลที่มีการแข่งขันกัน
ครับ
ตัวเลขดีดขึ้นมา
ฮะ
ผู้ประกอบการก็ในมุมหนึ่งนะครับก็อยากจะให้ตัวเลขดีดขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดตัวเลขไม่ดีดขึ้นมาเลยเป็น
ฮะ
สี่พันห้าร้อย หมด
ฮะ
อาจจะถูกล้มประมูลไปก็ได้เพราะสาธารณชนจะจะตอบปัญหาสังคมไม่ได้เลย
ไม่มีใครตอบคำถามสังคมได้เลย ครับ
นะครับ แต่ในเวลาเดียวกันผู้ประกอบการเองโอเปอเรเตอร์ทั้งสามรายก็คงไม่อยากเห็นตัวเลขสูงเกินไป
ครับ
สูงเกินไปก็จะต้องเป็นต้นทุนกับบริษัทตัวเองนะครับผู้ถือหุ้นก็จะบ่นว่าทำไมต้องมาประมูลที่เกินความจำเป็น
นะฮะ ครับ
ทั้งๆที่ว่ามันเห็นอยู่แล้วว่ามีวิธีได้ชนะง่ายๆนะครับ
ฮะ
ผมจึงคิดว่าการประมูลครั้งนี้นะครับเป็นเป็นวิธีการประมูลที่ที่แปลกนะครับมีความผิดปกติ เป็นไปได้หรือเปล่านะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับเป็นไปได้หรือเปล่าว่า มีการพยายามเล่นละครกัน
ละครที่ว่าคืออะไรฮะอาจารย์
ละครที่ว่าก็คือทำให้ดูมีการต่อสู้
ฮะ
มาอยู่ในช่องเดียวกันอยู่ในขันเดียวกัน
ครับ
แทนที่จะหลบกันไปเฉยๆ ทั้งๆที่ก็หลบได้ กลับมาทำท่าสู้กัน
ฮะ
และสู้กันเฉพาะตอนต้นๆสู้กันแล้วก็หนีไป
ฮะ ฮะ
แล้วก็ถีบราคาขึ้นนิดเดียวนะครับแล้วก็ไปสู้กันอีกจุดหนึ่ง เจอกันก็ไม่หนีกันอีก
ครับ
ก็ถีบราคาขึ้นนิดนึงแล้วก็หนีกันไป
ฮะ
แล้วก็มี เอ ไอ เอส นะครับอยู่ที่สล็อต A
ครับ
อยู่คนเดียว อยู่ๆก็เติมเงินใส่เข้าไปเอง
ฮะ
ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าแปลกประหลาดพิสดารก็เลยคิดว่าต้องคิดหลายๆความเป็นไปได้นะครับแต่ความเป็นไปได้ที่สรุปมาที่ผมเห็นตอนนี้ก็อาจจะมีสองทางอยู่นะครับบางท่านอาจจะคิดได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมคิดได้สองทางก็คือ
ฮะ
หนึ่ง เอ ไอ เอส ไม่ค่อยฉลาดนะครับผู้บริหาร
ครับ
สองสาม คนหรือกี่คน
ไม่เชื่อฮะอาจารย์ผมไม่เชื่อ
แต่ทางนักวิชาการก็ต้องพยายามตั้งข้อสันนิษฐาน
ฮะ ฮะ
ทุกรูปแบบที่เป็นไปได้นะครับเราเราจะไม่ไปรีบฟันธงว่าเป็นอย่างน้นเป็นอย่างนี้ก่อนที่เราจะมีวิธีคิดที่มันครบถ้วนรอบด้านก่อนเพราะฉะนั้นก็เหลืออีกความเป็นไปได้อีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือ อาจจะมีการสมคบกัน
ฮะ
ในการประมูลนะครับ
ครับ
และทำให้ตัวเลขดูดีแต่ว่ามีความผิดพลาดหรือว่ามีการแทนที่สมคบกันแล้วจะสมคบกันไปตลอดรอดฝั่ง
ฮะ ครับ
มีบางรายไปหักหลังบางราย
ฮะ
แล้วรายอื่นนั้น ก็อยู่เฉยๆ นะครับเมื่อไปถีบราคาปั่นขึ้นมาแล้วก็หนีไปไปอยู่ช่องที่ว่างแล้วก็ได้ราคาต่ำสุดไป
ฮะ ฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกคำอธิบายหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับ
โอ้โหอาจารย์นี่พล็อตอย่างกับหนังฮอลลีวูดนะฮะ
ผมคิดว่าเมืองไทยมีอะไรมหัศจรรย์เยอะแยะเลยนะครับ
ฮะ
เราคิดว่าสูตรของกสทช.ที่ออกแบบมาให้ทุกคนไม่ต้องแข่งกันนี้เป็นสูตรที่มหัศจรรย์พอแล้ว
ครับ
นะครับตรงไปตรงมาแล้วว่าเหมือนเก้าอี้ดนตรีสามตัวให้คนสามคนมาแข่งกันซึ่งโดยหลักแล้วไม่ควรจะต้องแข่งกัน
ฮะ
ก็ยังอุตส่าห์แข่งกันได้อีก
ฮะ
มหัศจรรย์ซ้อนมหัศจรรย์
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องมี มีเบื้องลึกนะครับซึ่งอยากจะขอเรียกร้องนะครับให้กสทช.นะครับเปิดตัวเลขการประมูลว่าใครประมูลช่องไหนช่องไหน
ครับ
และคนที่จะทำงานชันสูตรนะครับเศรษฐศาสตร์ชันสูตรอย่างผมเนี่ยจะได้สามารถวิเคราะห์ได้ถูกต้องกับตามความเป็นจริงมากกว่านี้ ที่พูดมายังต้องมีความเป็นไปได้สองทางสามทางนะครับ
ครับ
ถ้าเปิดข้อมูลมาทุกอย่างก็จะเป็นที่กระจ่างแล้วตกลงก็จะสรุปได้ว่ามีการฮั้วหรือไม่มีการฮั้วนะครับแต่ว่า
ครับ ฮะ
มีข้อสงสัยตรงนี้คาใจอยู่
ครับ
ข้อที่สองนะครับก็คงขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับเช่นปปชนะครับเข้ามาดูกรณีนี้เพราะปปชก็คือหน่วยงานที่ดูแลกฎหมาย ว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานภาครัฐหรือที่เราเรียกว่ากฎหมายฮั้วนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีการฮั้วกัน แล้วการฮั้วกันนี้ถึงแม้ว่าจะมีการตกแต่งทำให้ดูว่าเหมือนมีการแข่งขันแต่จริงๆไส้ในคือการฮั้วก็คงต้องดำเนินการเล่นงานไม่ว่ากับคนที่ฮั้วกันหรือกสทช.ซึ่งอาจจะตกอยู่ในฐานะผู้จัดฮั้วด้วยก็ได้นะครับ
ฮะ กลับ
คงต้องมีการดำเนินการในประเด็นพวกนี้ครับ
กลับอาจารย์บอกว่ามันกำลังจะเป็นละครแต่มันดูแล้วไม่ค่อยเนียนเพราะว่าแบ่งเป็นเก้าช่องกสทช.บอกว่าถ้า สี่พันห้าร้อย หมดนี่แย่แน่นอนสังคมสงสัยว่าไม่ยอมสู้กันเลย
ใช่ครับ
ก็เลยมีบางรายทำราคาให้แหลมมากว่าคนอื่นแต่มันอธิบายด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นละครที่ไม่ค่อยเนียน
เหตุ เหตุผลของผู้บริหารที่ฉลาดเนี่ยอธิบายไม่ได้เหตุผลของมนุษย์ที่เป็นเหตุมีผลอธิบายไม่ได้
ครับ
ยกเว้นว่าถ้าเราเชื่อว่าผู้บริหารของบริษัทโทรคมนาคมทั้งสามรายที่เข้ามาประมูล มีเหตุมีผล ถ้ามีข้อสันนิษฐานข้อนี้ ข้อสรุปก็คือสามรายสมคบกัน
ครับ
หรือกสทช.ไปจูงให้สามรายมาสมคบกัน
ครับ
ทางใดทางหนึ่งนะครับ
ฮะ
แต่ถ้าเราเชื่อว่าผู้บริหารทั้งสามรายไม่มีเหตุไม่มีผลมันอธิบายได้ทุกอย่างแหละครับ
ครับ
เช่นอยู่ๆกดปุ่มมั่วซั่วไปประมูลโดยที่ไม่มีความจำเป็น
ฮะ
หรืออยู่ๆอยากจะผลาญเงินบริษัท
ครับ
นะครับมันเป็นไปได้หลายทาง
แล้วที่มันกว่านั้นถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นละครที่ไม่เนียนมีคนเล่นแหกโผแหกบทด้วย
คล้ายๆว่าเป็นอย่างนั้นนะครับคำอธิบายซึ่งผมเองผมไม่ได้เห็นข้อมูลการประมูลนะครับซึ่งผมขอให้กสทช.เปิดเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ดูรูปแบบแบบนี้คล้ายๆกับคลับคล้ายคลับคลาว่าอาจจะมีการแหกโผ
ครับ
เช่น ปลอกให้ฝ่ายหนึ่งนะครับถีบราคาสูงๆฝ่ายเดียว
ครับ
และตัวเองไม่สนใจไม่ไล่ไม่อะไรเลยในที่สุดการประมูลถึงจบลงอย่างรวดเร็ว
ฮะ
และเท่าที่ดูก็คือกสทช.ก็ไม่ค่อยพอใจกับการประมูลเท่าไหร่แม้ว่าตอนแถลงก็จะบอกว่าได้ราคาที่เหมาะสมแล้วก็ตาม
อาจารย์นี่มันหนังฮ่องกงนะครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะฮะ
นะครับ ตกลงเป็นฮอลลีวูดหรือเป็นฮ่องกงกันแน่
มันชักจะปนกันไปหมดแล้วฮะจากตะวันตกมาตะวันออกกสทช.ต้องตอบคำถามอะไรบ้างฮะ
กสทช.ก็คงต้องเปิดข้อมูลนะครับว่า การประมูลแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับและทำไมบริษัทต่างๆจึงประมูลแบบไม่สมเหตุสมผลนะครับหรือถ้าสมเหตุสมผลก็แปลว่าต้องมีการสมคบกัน
ครับ ครับ
หรือกสทช.มีคำอธิบายอย่างอื่นผมเห็นในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจวันนี้นะครับ
ครับ
มีบอกไว้ว่าแหล่งข่าวกสทช.ระบุไว้ว่าการที่อยู่ๆ เอ ไอ เอส ก็ไปเติมเงินอยู่ในขัน A นี่นะครับสล็อต A เนี่ยอยู่ๆก็เติมเงินใส่เข้าไปในรอบนั้นเพื่อความปลอดภัย
ฮะ
ในสล็อตที่ตัวเองถืออยู่ที่จะต้องเคาะหนีคู่แข่งเป็นการขู่ไกลๆว่าสู้ในสล็อตนั้นเต็มที่
ครับ
ไม่เปลี่ยนหนีย้ายไปที่ไหน
ฮะ
ทำไม เอ ไอ เอส จะมีเหตุผลผลไปรักษาสล็อต A ครับ
ครับ
ในเมื่อทุกสล็อตมันเหมือนกันถ้าสล็อตนั้นแน่นก็ย้ายไปที่อื่นสล็อต A เป็นสล็อตที่ไม่มีใครมาแข่งกับ เอ ไอ เอส เลยแล้ว เอ ไอ เอส ก็ไปสู้กับช่องอื่นอยู่ ถ้าอยากจะเติมเงินเพื่อมั่นใจว่าเป็นคนชนะ ก็เติมในโค้งสุดท้ายครับ
ครับ
ถ้าเห็นว่าเอ๊ะรายอื่นอาจจะสู้ราคาเราแล้วเราอยากจะได้เป็นคนเลือกก่อนเราก็เติมในโค้งสุดท้าย เอ ไอ เอส เติมตั้งแต่รอบที่สองตั้งแต่ไก่โฮเลยนะครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งอยู่อยู่คนเดียวอยู่ดีๆก็เติมเงินใส่เข้าไป
ฮะ
ทั้งทั้งที่ไม่มีคนมาแย่ง
ครับ
อันนี้ ประหลาดพิลึกพิสดารครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับมันต้องเชิญกันอย่างเป็นทางการเนี่ยแล้วครับคณะกรรมการกสทช.ที่จัดประมูล สามG ครับนี่คือคำเชิญอีกครั้งอย่างเป็นทางการให้มาตอบข้อสงสัยของประชาชนนักวิชาการทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นกับความผิดปกติเรื่อง สามG กรุณาตอบคำถามครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ครับพรุ่งนี้จะกลับมาติดตามเรื่อง สามG กันต่อครับยังไม่จบครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ